ว้าว
ดูดิ
โอ้ย
ดูดีป่ะ
วันนี้เราจะเผาอะไรรู้ไหม
ทุเรียน
ทุเรียนเราเผาไปแล้ว
เราจะทำไข่เจียว
No ไม่ใช่ไข่เจียวเราจะทำขนมไข่รู้จักขนมไข่ไหม
ขนมไข่เตาถ่าน
ฮะ
ขนมไข่เตาถ่านที่
ขนมไข่เตาถ่าน
เคยกินที่สงขลาอร่อยมาก
สงขลาเลยเหรอที่ไหนก็มีเปล่าที่ไหนก็มีขนมไข่อ่ะ
กินที่ แล้วเตาถ่านนะเตาถ่านนะ
ตลาดนัดก็มี ฮะ เตาถ่านไง
ไม่เคยกินที่เตาถ่านที่สงขลา
เตาถ่านมีทั่วประเทศ
ไม่อ่ะในกรุงเทพก็เห็นแต่เขาใส่ถุงพลาสติก
โอเคโอเคดูเฮ้ยเฮ้ยมานี่ก่อนเดี๋ยวไม่ใช่กลิ้งตกบ่อไปนะจับดีๆ
นี่ เตามันหน้าตาอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง
ไฟไม่ติด
โอเคโอเคจินเคยเห็นใช่ไหมเคยเห็นเปล่า มาลงมาสิคะมาตรงนี้สิคะลูก
นี่มาดูแล้ว
Flower
ขนมไข่โบราณที่หากินยาก
หากินไม่ยากแต่หายากตอนนี้เพราะเราไม่ค่อยออกไปไหนไง
ใช่ใช่ก็ไม่เป็นหรอก
ช่วงนี้เราใช้เตาถ่านกันบ่อยนะคะ
อันนี้เป็นเตาถ่านใหม่แล้ว
เพิ่งเจอข้างบ้าน
จริงๆมันมีอยู่แล้ว
มีโต๊ะบังอยู่
ถ้าเราเผาทุเรียนด้วยอันเนี้ยจะดีกว่าแล้วก็เสือนั้นน่ะตามที่ทุกคนคอมเมนต์ว่ามันระวังมันไหม้นะจริง
จริง มันเป็น
ตุ๊กบอกว่ามันเป็นรูเลยข้างล่างนะไม่ใช่ไหม้ตรงนี้แต่มันไม่น่ายากนะไอ้ขนมไข่เนี่ย
ดวง ไม่น่ายาก
เป็นได้ไง
เหมือนที่เผาทุเรียนเลยอ่ะ
มันเป็นเหมือนยังไงอ่ะ
แล้วก็เผาแล้วก็มันก็มีลมแรงเมื่อกี้
อ๋อลมเมื่อกี้มันพัดแล้วเหรอเพราะว่าวันนี้ไม่น่านะแต่ว่ามันฝนตกไปแล้วอ่ะ
เออใช่ฝนตกไปแล้วไม่น่าตกซ้ำแล้ว
มันหน้าฝนน่ะ
ส่วนผสมนะคะเราก็จะมีแป้ง
แป้ง
แป้ง
ไข่
ไข่
เอาก็ตัวเองก่อน
น้ำตาล
อ่ะ
อันนี้คือ
นมจืด
นมเมจิพาสเจอร์ไรส์นะคะนมโค 100%
ส่วนผสมหลักอีกอันนึงในวันนี้ที่อันนี้คือขวดที่อยู่ในตู้เย็นที่บ้านขวดนี้เลยนะครับสัปดาห์หนึ่งก็จะกินประมาณถ้าอย่างเงี้ย2 วันก็หมด
โอเคนะคะ
อ่ะต่อมีส่วนผสมอะไรอีก
น้ำมันแล้วก็ผงฟูค่ะ
เป็นไรอ่ะ
มา
บ้า
ไข่บาท
เปลือกไข่บาดเลือดออกเลย
เลือดไหล
จริงเหรอจริงเหรอไข่บาดเลือดไหลเลยเหรอ
ไปแปะพลาสเตอร์ก่อนไปพักพักพัก
ไหนดูซิไหนดูซิ
อ้าว
ไหนดู
ไม่เยอะหรอก
ตือ
ดูว่ามันไปจิ้มแล้วมันเลือดไหลนิดหน่อย
เปลือกไข่ตอนตอกใช่ไหม
น่าจะกดแล้ว แต่เรา
โอเค
ทำไหวไหมหนูทำไหว
ก็
ทำไหวไหมคะ
ไหมคะ
เชฟ
You think I can do it?
โอเค
โอ้เอาไหวเนาะ
จริงๆใช้เครื่องตีก็ได้นะ
ใช่ใช่มันจะละเอียดนุ่มกว่า
ไม่มันจะได้ไม่ต้องออกแรง คนให้เข้ากันนะคะ
ฮึบ
หนูรู้จักนมยี่ห้อนี้ไหม
You know this brand?
รู้จักไหมคะ มันชื่อยี่ห้ออะไรคะ
เมจิ
ทำไมรู้จักอะคะ
เพราะว่าจินอ่าง
<laughs> เดี๋ยวเอาน้ำมันทาเหรอ
อ่ะ
เย้
ใช่ป่ะเนี่ยอุ้ย
เหมือนนมโคกเลยมันไหม้ไงน้ำมันมันไหม้
นี่ใครใส่อะไรลงไปอ่ะ
ไม่มีมันก็คือน้ำมันนี่แหละค่ะ
ลอง
มาพี่เวง
ก่อนเตาแรก
ลองก่อนเลยพี่เวง
เสียว
อุ้ยมันเหลวไปเปล่าเนี่ย
ลองดูลองดู
Oh, look at that
ลองสี่อันก่อน
โอ้
flower ones.
ฟองดูมีความไหม้เหมือนกันนะ
หรือว่ามันแรงไป
แล้วว่าไฟแอบแรงเหมือนกันนะ
โอ้
มันจะใหญ่
<laughs>
พี่เวงยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เนี่ยดูดิ
มัน พองใช่ไหมแสดงว่าเราต้องเหลือพื้นที่ไว้นิดนึงให้มัน
Oh my gosh.
ใช่ใช่
ฟู
เดี๋ยวอันนี้ลองไงลอง
ไม่
โอ้ไม่อยากพลิกเลยอ่ะอาย
แล้วแต่
เฮ้ย
My goodness.
ทำไงดีอ่ะ
เฮ้ย
มันมีหลายสูตรเตาอบเตาถ่าน
Chocolate ขนมไข่
เฮ้ยทุกคนดูสิครับ
ไฟแรงมากไม่มันผิดที่เตา
เฮ้
ช็อกโกแลต
มันมีถ่านเยอะเกินไปเราทำไงดีพี่เอาถ่านออกไปไหนดีอะ
ไม่พี่จะบอกว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปประชุมแล้ว
เราต้องเผชิญชะตากรรมกันเองพี่โต๊ะ
ตา
เดี๋ยวพ่อกลับมาชิม
กลับมามันเราต้องได้แบบสภาพ perfect
เราไป
ไม่ใช่ไปแอบซื้อมา รอมันมอดนะอ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยก่อนก็ได้ตอนพี่ไปประชุม
เออ
Good Daddy.
โชคดีนะทุกคน
พี่โต๊ะ มันต้องได้สิมันต้องได้
นี้เราก็เอาเตาออกมาจากเตาถ่านแล้วนะคะ
ไม่มีใครเขาทำแบบนี้หรอกบอกตรง
มาวางพักตรงนี้
แล้วเดี๋ยวจะลองแล้วเนี่ยพี่อย่ากดดันพี่
โอเคพี่ไปละเดี๋ยวไปเตรียม ล้างหน้า
ขนมก็
โอเค
Bye bye Daddy.
โอ้ยพี่แหว่งตัว
บ๊ายบายลูก
พี่แหว่งอันนี้ตัวพี่แหว่งออกไปกินไหม
ไม่เอา
โอ้
ไปตั้งที่เตาเลยได้ปะ
อะจริงเหรอมันยังร้อนอยู่เลยนะ
แม่บอกพ่อดีไหม
บอกอะไรอ่ะ แม่เขายกไหว นี่ก็พร้อมหยอดมากเลยคนนั้นอ่ะพร้อมหยอด
จินด้วยดู
พร้อมหยอด
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อุ้ยขอลุ้นตรงนี้ก่อนนะคะ
มันติดที่ไฟนี่แหละโอ๊
ว้า
ย
ว ว้าว รอดแล้วพี่
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วเห็นไหม
พ่อจะแซดถ้าพ่อไม่ได้อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
พ่อไม่แซะหร่อกพ่อรีบไปคุยงาน
ไม พ่อจะกลับมากิน พ่อรีบไปประชุม
Okay
อื
more more more
ม
More
yes
more more in here.
yes more here not too much not too much
นี่นะคะ
อ่าแล้วเราก็พลิก
วิธีทำให้ขนมไข่กลมของพี่ตุ๊ก
คนหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้ทำอย่างนี้ก็ได้นะ
ปึ๊บ
ถ้าทำขายนี้น่าจะโดนว่าเพราะมันช้า นี่ค่ะคุณ
นี
ให้ทำสองด้านด้วยพี่
่
ค่ะดามีความ
อันนี้ดูดี
อ่ะ
มันก็ต้องมีการแบบฝึกปรือกันบ้างอะเนาะหอมหอมถ่านหอมไข่
นี่รู้แล้วแล้วขาดอะไรมันถึงไม่มีความฉ่ำเพราะที่สงขลาเขาใส่เนย
จริงเหรอ
ทาดา
โอ้โห
เยอะไปเปล่าตอนนี้พอใส่
หุยหอ มมากจริง
when I put butter in that smell fantastic butter
Butter, butter, butter,
ขอลองได้ปะ
butter.
โอ้ ชิ้นนี้อ้วน
Now, in the camera, look over here, over there.
โอ้ยใกล้ไปจิน
<laughs>
ดูดิ
โอ้ย
มีปะ
ปลากระเป๋า
โอ้
น่ารัก ทอดทอดทอด
ฮึบฮึบฮึบ
ทอดทอด
เต็มจานแล้วอะ ฮึบช่างแตกต่างจากกระทะแรกนะคะ
พอใส่เนยแล้วมันมีความกรอบชุ่มเนย
อื้อหือ
กินสดๆนะกรอบนอกนุ่มใน
อื้อหือ
Plate.
ขอบคุณค่ะ โอ้ยพี่เวงนี่อวดเลยอาจีนอวดพ่อ
ไหนไหนก็จะไปพอดีแล้ว
ร้อนนะคะ
อะไรเผลอไปแป๊บเดียวได้แล้วเหรอ
ใส่นมนี่
อืมหอม
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะใส่เนยเพิ่ม
เอาจริงก็
Daddy
โอ้ อร่อยเว้ย
แม่ทำให้มันเป็นสองด้านรู้ไหมว่าทำยังไงสองด้านแม่ทำให้มันสองด้าน
อร่อยอร่อย โอ้ดีลูกอร่อยดี
อืม
อร่อยอร่อย
รอดแล้วจิน
รอดรอดไปแล้ว
เย้ อ้าว
โอเคนะคะ ตอนนี้เด็กๆเขาก็อยากให้แม่เป็นครู เราก็จะไปเล่นบทบาทสมมติว่าเป็นครูแล้วก็เป็นช่วงพักกินขนม You guys get in line, go ahead. Here you go. This is your snack time. Take a seat. เดี๋ยวนะคะ เราก็จะถึงเวลาที่เราจะกินขนมไข่
Wait, wait!
ขนม ไข่ที่เราทำอย่างยากลำบากนะคะ
This one's bigger! Mommy, this fork is bigger!
Okay, you can switch. You <laughs> call me mommy.
โอ้
<laughs> Okay ค่ะ You guys can eat now. This is
Now?
This is the now.
okay. Let's eat.
Good!
You forgot your milk. And where's your milk? Oh, almost gone.
My milk is gone.
มีอีก
You can have this one. What's the name of your school? Ginger Rennie
Donut cupcake.
โดนัทคัพเค้กนะคะ นอกจาก snack ที่เด็กทานแล้วนั้น เราก็ยังมีนมเมจิที่ทางโรงเรียนโดนัทคัพเค้กรับมา นมเมจิเนี่ยทั้งอร่อยสดสะอาดและปลอดภัย
แน่นะคะ ใช่ไหมคะ
กดใจอย่างนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ และนี่บอกกับและนี่บอกกับ